พี่น้องทหาร ทั้งกองทัพ มีความรู้สึกว่า เขาถูกหยามเกียรติ จากชาย ที่ชื่อทักษิณ คำพูดของทักษิณชินวัตร ที่ทำให้ พี่น้องทหาร ทั้งกองทัพ มีความรู้สึกว่า เขาถูกหยามเกียรติ จากชาย ที่ชื่อทักษิณ ทักษิณชินวัตร บอกว่า พื้นที่ ที่เป็นข้อพิพาทกันมีการปะทะกันนั้น ไม่มีอะไร มีแต่ป่า ธรรมดา ท่านทั้งหลายครับ คำพูดนี้ล่ะ สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ ให้กับทหารในกองทัพ ตั้งแต่ระดับพลทหาร ไปจนถึง ระดับผู้บัญชาการทหารระดับสูงทุกคน พูด ไปในทิศทางเดียวกันว่า ไม่น่า เชื่อว่า ทักษิณชินวัตร จบโรงเรียนเตรียมทหาร ไม่น่าเชื่อ คนที่มีความคิดอย่างนี้ จบจากโรงเรียนเตรียมทหารได้อย่างไร เพราะโรงเรียนเตรียมทหาร เขามีคำปฏิญาณที่นักเรียนเตรียมทหารทุกคนจะต้องกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อ อนุสาวรีย์ของ รัชกาลที่ห้า ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ที่โรงเรียนเตรียมทหาร ที่นครนายก คำปฏิญาณนั้น ไม่เคยเข้าไปในเส้นสมองของทักษิณ ไม่เคยอยู่ในกมล สันดานหรือสามัญสำนึกของ ทักษิณชินวัตร คำปฏิญาณนั้นสั้นๆครับ นักเรียนเตรียมทหารจะกล่าวคำปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้า จะปกป้อง มรดกของพระองค์ท่านด้วยเลือดและชีวิต แล้วไปบอกว่าพื้นที่ บริเวณช่องบก ไม่มีอะไรเป็นป่าธรรมดา พูดได้ยังไง ทหารไทยเสียชีวิตที่นั่น เป็นร้อยนะครับ เพื่อปกป้อง ผืนป่าธรรมดาตามความคิดของ ทักษิณชินวัตรนั่นแหละ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่องยาวนาน จนบริเวณนั้น ได้มีการทำ อนุสรณ์ไว้ว่าเป็นสมรภูมิช่องบก คิดได้อย่างไร นี่คือเรื่องที่หนึ่ง ที่ทหารไม่พอใจมาก และก็ไม่ใช่ทหาร ไม่พอใจนะครับ พี่น้องประชาชน ทั้งประเทศก็ไม่พอใจมันจะเป็นป่า มันจะเป็นลำห้วยแต่เมื่อมันเป็นแผ่นดินไทยทหารเขาก็ต้องปกป้อง แล้วตัวเขาเองเนี่ย ต้องสละชีวิต ของตนเอง เพื่อปกป้องคนไทย ทั้งที่คนที่เขาปกป้องเลย คนที่เขาปกป้องอยู่นั้นเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติใดๆเลย ทหารไปเสียชีวิตเพื่อคนไทยที่ตนเองไม่รู้จัก ไม่ใช่ญาติพี่น้อง นี่มันเป็นหน้าที่ที่มีเกียรติยศสูงสุดนะ ผมอยากจะบอกให้คุณทักษิณ บอกให้นางแพทองธาร บอกให้นายภูมิธรรมเนี่ยท่านได้ทราบ ว่าอาชีพนี้มันไม่ใช่อาชีพปกติ มันเป็นอาชีพที่ต้องเอาร่างกายเอาชีวิตไปแลกเพื่อปกป้อง แผ่นดินเพื่อปกป้องคนในชาติที่คนเอาชีวิตไปแลก ไม่ได้รู้จักคนเหล่านั้นเลย ไม่มีความเกี่ยวพันด้านสายเลือดซะด้วยซ้ำไม่ได้เป็นเครือญาติแต่เขากล้าไปตายแทนคนที่เขาไม่รู้จักที่ได้ชื่อว่าเป็นคนไทยด้วยกัน นี่เขาเป็นคนที่มีเกียรตินะครับ และเป็นคนที่มีเกียรติสูงสุดด้วย แต่ ทักษิณชินวัตรเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรี และไม่ใช่อดีตนายกรัฐมนตรีธรรมดานะจบจากโรงเรียนเตรียมทหารด้วย กลับใช้คำพูดอย่างนี้ เป็นคำพูดที่ไร้สามัญสำนึกที่สุด เมื่อรู้ว่าคำพูดของตนเองได้แสดงธาตุแท้ตัวตนที่คุณไม่มีคำว่าคนไทย อยู่ใน กำมลสันดานของคุณเลย เห็นไหมครับหายเงียบ หายเงียบเลย ตั้งแต่วันที่พูด รู้ว่าถูกถล่ม รู้ว่าทหารไม่พอใจคำพูดที่ไปหยามเกียรติเขา หยามเกียรติทหารหยามเกียรติประชาชน และยิ่งไอ้พวก กองเชียร์เสื้อแดงเนี่ยยิ่งมา หอนตามหอนรับกันเป็นแถวเนี่ย บอกว่าพื้นที่บริเวณนั้น สิบสองตารางกิโลเมตรมีแต่ป่าไม่รู้ว่าจะเป็นจะตายอะไร ถึงจะต้องไปเสียชีวิตถึงจะไปรบกันเพื่อพื้นที่ป่าบริเวณนั้นสิบสองตารางกิโลเมตร ไอ้พวกนี้ก็หอนรับเป็นแถวเลย พอจ่าฝูงหอนว่าพื้นที่นั้นไม่มีอะไรเป็นป่าธรรมดาไอ้พวกกองเชียร์ ทั้งหลายก็หอนรับกัน โอ้โหท่านทั้งหลายครับ สามัญสำนึกของคนพวกนี้ไม่มีชาตินะ ไม่มีคำว่าแผ่นดินเกิดนะ มีแต่ผลประโยชน์